อุ้ยกรรไกรยังออกเหมือนกันเลยเหรอแก เขาออกกรรไกรเพราะว่าเราจะได้ไม่ห่างกันไกล ต่อไปหนึ่งสองสามฮึบอ่า ภูวินแพ้นะครับภูวินแพ้เราให้ภูวินเล่นก่อนหรือเล่นหลังดี
คุยแพ้
เล่นหลังแล้วเราจะปล่อยสุกไปทำไมคะถ้างั้น เราแบ่งสุกไปทำไมคะเออยังไงอ่ะภูวินเล่นหลังแล้วกันเนาะให้ปอนเล่นก่อนเนาะแสดงว่าพี่ปอนต้องดมก่อนนะคะน้องภูวินนะคะมาทางด้านนี้เลยเชิญทางด้านนี้เลยสลับที่ก่อนนะคะน้องปอนต้องปิดตานะคะกลิ่นนะคะที่ภูวินจะได้เลือกนะคะจะเหลือเป็นสองกลิ่นนะคะนั่นก็คือ Pink Passion นะคะแล้วก็ Peach Blossom นะคะน้องภูวินนะคะจะเลือกเป็นกลิ่นอะไรดีพี่ปอนเขายังไม่ได้ฉีดเลยลูกเปิดตาก่อนได้ครับเออโอเคอ่ะมาภูวินจะเลือกเป็นกลิ่น
อ๋อเหรอ ผมผมเอาเป็น Pink Passion ละกัน
อ่านะคะ
เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าชอบ
จ้ะอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นอะไร
เอา แกจำรายละเอียดได้ดีเกินอ่ะ อ่ะปุ้ยทนไม่ไหวแล้วอ่ะปุ้ยสมองไหลหมดแล้วอ่ะหนูเล่นตรงนี้นะลูกนะอ่ะพี่ปอนปิดตาเลยนะคะ
โอเคโอเค
จ้ะพี่ปอนปิดตาเลยนะคะแล้วก็พี่ภูวินนะคะฉีดเลยนะคะว่าจะเป็นตรงบริเวณไหนนะคะของร่างกายนะคะเออ ตรงไหนตรงไหนเรามาดูกันว่าฉีดตรงไหนนะคะ
มี reaction ให้หน่อยเร็วมี reaction ให้หน่อย
เออไปไม่ได้ไปไม่ได้นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาขวดแล้วมาฉีดที่หัวแล้วมาฉีดที่ตัวแล้วมาฉีดที่ อะไรอะไร
ก็ฉีดที่
เล่นจริงเล่นจริงนะคะอ่ะโอเค วางไว้ได้เลยอ่ะภูวินเรายืนเป็นหุ่นเลยนะห้ามขยับเขยื้อนกระดุกกระดิกห้ามเลยนะโอเค
เปิดตาเลยนะ
นะเปิดตาเลยค่ะพี่ปอนเรามาดมเลยค่ะว่าภูวินนะคะฉีดนะคะไปที่บริเวณไหนนะคะกับกลิ่น Pink Passion ค่ะเริ่มเลย
ใช่ไม่มี
เออดมอีกดมอีก
เอ อ สรุปไม่ได้ฉีด
ใช่ผมไม่ได้ฉีด
ฉีดแล้วใช่ไหมฉีดแล้วว่าเราเห็นแล้วว่าฉีดแล้ว
มีใครใบ้ไหมฮะ
มีใครใบ้ไหมเรามี choice ไหมพี่ภูวินให้ choice สามตัวเลือก choice สามตัวเลือกเอาไปว่าได้บ้าง
มันอยู่ บริเวณชีพจร
ใช่แล้วล่ะผมว่าใช่แน่นอนผมว่าใช่กลิ่นมันมีความแบบ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ค่อนข้างรุนแรง
ใช่ไหมมั่นใจหรือเปล่าลองดมอีกรอบดิ
แอบดูอยู่ใช่ไหมล่ะไปกล้องมาเลยนี่
เออ
อันนี้อันนี้คือไม่แน่ใจหรือว่าแค่ขึ้นมาเฉย
เราไม่แน่ใจลูกไม่แน่ใจ
ผมเลือกเลยตรงช่วงชีพจรเนี่ยช่วงช่วงช่วงคอเนี่ยช่วงนี้
ต้นคอผู้นั้นฉีดนะคะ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  Peach Blossom ลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดมมาต้องดมสองข้างดมสองข้าง ดมสองข้าง
ไม่อันนั้นอันเก่า
ดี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 
อันนี้ก็อันเก่า
อ่า
อ่าต้องคอดมใหม่ดม
ตรงนี้ ตรงนี้
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะอันโทษนะภูวินชื่อจริงตรงนี้ตรงนี้ชี้เหมือนอันเนี้ยเขากำลังไอ้ทำแผนประกอบอะไรกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
ใช่เปล่าลองดมอีกทีใช่เปล่า
ใช่
ใช่ไหมคุณยืนยันคำตอบไหม
หรือเปล่า
อ้าว
เฉลยเลยปะล่ะ
เออ
ไม่คือตอนนี้ประเด็นคือ มันหอมทั้งตัว คือกูกลิ่นมันฟุ้งไปทั้งตัวก็เลยแบบไม่ค่อยแน่ใจว่ามันมาจากตรงไหน
เออ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะอ่ะคุณภูวินคุณยืนยันสิคะว่าคุณปอนฉี่นะคะฉี่นะคะ
ใช่
Peach Blossom นะคะไปที่บริเวณส่วนใดของร่างกายคะ
ผมว่าคอ
ต้นคอนะคะคำตอบต้นคอนะคะจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะต้องไปถามคุณปอนนะคะต้นคอเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
เก่ง